ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ100%
เออได้ดีกว่า
ปัญหาความคัน
ฮะมี connecting อีก สวัสดีเพื่อน เอาใหม่ก่อน
อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวอสนิวกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกและไฮยาลูรอนบูสผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซี
สวัสดีจ้ะเพื่อน
กระจ่างใสฉ่ำภายใน5 วัน กลูต้าท้าลอง
โกโก้เลย
เสื้อผมก็มองแล้ว
อ๋อถ้ามีปัญหา
แพ้จากธรรมชาติ
คืออะไรเดี๋ยว เข้าไปเข้าไป
ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า
มันโดน ไม่ใช่ผี เฮ้ย เออ เฮ้ยผี เฮ้ยเนี่ยผี เฮ้ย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 ผีอะ ผีอะไรวะเนี่ย เก็บตัวสิ เขาชอบผีนะ
97%รู้สึกเห็นผล
เฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ต่อไปเราก็จะ ติดอันนี้ไหม เอาแม่งกูกลัวมีเกินไปอะ ให้มันเดินขึ้น
ร่วมช่วยสู้โดยผู้ดิน by SCGP คุณภาพมั่นใจเพื่อโตไวใช้สูตรผู้ดิน
นะ ผีลอยมา โน่ผีอยู่ไหน ทำไมไม่เห็นมีเกิดอะไรขึ้นเลย โอ้ครับครับครับ ไปแล้ว
เราจะช่วยเขายังไงบ้างวันนี้บุคคลที่เราจะช่วยสู้นะคะ
เก้าเก้า
ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่อยากจะให้กระทบกับความสัมพันธ์ของเด็กที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ขอเชิญคุณเจี๊ยบค่ะ
เขามีพฤติกรรมติดยาเสพติดค่ะ แล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงกับเรากับลูกเราค่ะ ตบหัวลูกจนหน้าทิ่มแล้วก็คุกคามเราค่ะ จะทำร้ายเรา ให้โอกาสมาตลอดเลยค่ะ ระยะ 12 ปีเราให้โอกาสเขามาตลอดเลย จนมาถึงวันนี้เรา
โอ้ผี ผีเราจะชนะพอดี เก้าเก้า เรานี่จะชนะเกมผีแล้วเราหลบผีอยู่ในนั่นอยู่นะ โก้บอกว่ายังครับแป๊บนึงนะเล่นเกมผีก่อน
สวัสดี เจี๊ยบ เราเข้าใจนะคะว่าหัวอกแค่คนรักคนรักไม่ใช่ว่าเจ็บปวดแล้ว สิ่งที่เขาทำกับลูกเราก็คือนี่เป็นฟางเส้นสุดท้าย ฉันจะไม่ทนกับผัวคนนี้จะไม่ยอมให้ลูกมีอะไรแบบนี้แล้วเขาทำอะไรลูกเหรอคะคุณเจี๊ยบ
อ๋อเข้ามาทำไม
เขาตบหัวลูก
เย้อุ้ย เรียบร้อยครับ
ลูกคุณกี่ขวบนะ
โอ้ย
5 ขวบ บอกให้เด็ก5 ขวบไปกระโดดน้ำทำไม
ขอเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
นี่คือคำของคุณ